สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีบ่สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวันคือเขาเด้อพี่น้อง หลังจากที่แล้วงานมื้อเช้านี่ก็คือผ่านไปเนาะใส่บาตรหยาดน้ำเรียบร้อย แล้วก็มื้อแลงก็ คือตอนกลางวันก็คือบ่มีหยังแล้วคันว่าบ่มีก็คือมีอยู่ก็ยังเหลือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะแต่มื้อแลงก็สิมีคณะหมอลำเรื่องพี่น้องพุ่น สายสัมพันธ์บันเทิงศิลป์ใหญ่คักอลังการ
ใหญ่เอิงเติงเลย
แต่ว่าร้านขายเครื่องก็มาหลายพอสมควร
แม่นเพิ่นมาขายเครื่องเนาะพี่น้องแล้วก็อ่าเจ๊อำมาลาเพิ่นกำลังตกแต่งหน้าบ้านเพิ่นน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
จักเราเฮ็ดซุ่มหยังของเรา จังว่าอัน กำลังให้ไปหาผามาสิเฮ็ดว่าแม่นคล้ายๆคืองานแต่งเลย พี่น้องเอ้ยก่อนสิไปก็รอเบิ่งเครื่องก่อนแล้วพี่น้องไป
อ่ะสุดได้ได
จังว่าใจสุดอะไรวะ
สีเหลืองหุ่น
สีเหลืองใส
เนี่ยผู้บ่าวสำน้อยได้นี่วัน
โอ้ยให้เรามีชีวิตอยู่ซะ
อ้าว
ใส่เงินผู้เดียวก็พอแล้วบ่อยากหาใครมาใส่ซอย
<coughs> อืมก็เดี๋ยวว่า ก็เดี๋ยวว่าใส่ซอยเอื้อยแน่นะ
บ่
ใส่นี่ใส่นี่ได้
นี่เจ้าหูบอกว่าเฮาสิมาหาส่งอีหยังนะ
<laughs> ส่งอะไรเลย
นี่ไปเอาคู่กันปะเบาเอื้อปะมือแดง
โอ้ย
อาลีได้นี่น่ะ
ให้คู่กับเบาเจซะ
บ่
<laughs>
ตัดขาดกันบ่
ตัดขาดแล้ว
บ่ลี
เอาไปเต้นนะฮะ
อาลีได้นี่น่ะเดี๋ยวอันสิมาซื้อคู่กันกับอีซื่นก่อนนะ
<coughs> อืม
มันคายุ่มอยู่
บ่
น่ะมันบ่ยุ่มเฮ้ย
ขาปล่อย
มันยุ่มตัวหนึง
จะได้ยุ่ม
นี่ อ่ะมัน
อ๋อยุ่มตัวหนึ่งตัวบ่ยุ่ม
มันมันก็ใส่คักเลยเนาะ
เธอก็เอาขายุ่มไป
เดี๋ยวนี้ตัวตัวนี้ก็คือนุ่งดีๆเลยนะ
นั่นแหละเธอก็เอาขายุ่มไป
อันนี้คือตัวละร้อยนะทุกคน อันนี้นะห้านเสื้อผ้าก็เป็นเสี่ยวกันกับอีพ่อเลย
เชี่ยวบ่
อืมเราว่าเราเป็นเสี่ยว เสี่ยวกับพ่อสวรรค์
พูดแล้ว
อันนี้เขาจองไว้เลยแต่ว่ายังไม่ทันได้มาเอา
แน่จองไว้มีสองตัวหนึ่งเลยนี่
จองตัวหนึ่งจองค่ายุ่ม
ขันจองแล้วเอาไปไว้
บ่แล้วเฮ้ย เอาไว้มาลายเสือนี่
<coughs> แม่นบ่
อืมอีซื้อมาอยู่ในสูงอันนี้ กันสิแม่ ไปพี่น้องสิพาไปอันรอเบิ่งหานขายเครื่องมันหลายสำใดจังสิมื้อหาผ้าให้นางอำมาลา เรากำลังเฮ็ดสุ่มเฮ็ดหยังของเราอยู่
ไป
มันก็งามอยู่เลยเนาะ ถ้าข้าวแล้วสีผสมเสร็จอืมดูขึ้นดูขึ้น
สีเหลืองดิ
ไม่ใส่
เดี๋ยวผู้ นั่น
คือบ่
คือ
เนาะ ชีวิตสิได้หุ่งเฮืองเรื่องเดียว
พูดแล้ว
หากก็บ่เห็น
แต่หุ่งเรื่องใส่กับสีแดงซะ
โอ้บ่มักเลยอะไรแดงเสื้อผ้าบ่ค่อยมีสีแดงเลย
<coughs>
แดดแดด
ไปซุ่มขายของกันพี่น้องทางด้านนี้เนาะพี่น้อง
แดดหัวใหม่หัวจี้พี่นะ
เด้นี่ห้าน ร้านใครเอ่ย
ไม่ใช่แซงเราก็ขายเครื่องนะมื้อนี้นะ
แม่นบ่ โอ้ยจะพ่อจากบ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่นตั้งห้านขายเครื่อง
แม่ค่ะอยู่ไสแม่ค่ะอยู่ไส
สบายดีซื้อน้ำซอยแหน่
เอา ซื้อซอยแน่
ซื้อซอยเนี่ย
ต้องให้เบาเอื้อนี่โดดๆแล้วมาเธอนึง
เอา
เอาแล้วบ่ค่อยได้ออกมาในบ้านเฮาบ่เห็นกันจักเดือนหลังสุดคือบุญบรรณนองผือ
เวอร์เวอร์เวอร์
อาลี
เห็นกันอยู่
เฮาบ่ได้เห็นจะได้หลังสุดตั้งแต่งานบวชนาคผู้ใด
<laughs> แม่นบ่
เออ อันนี้ความจริง
เพิ่งจะเจอแบบ
แม่น
โดนๆพ้อกันเทื่อหนึ่งเฮ้ย
ได้ขายเลยเอื้อยนะขายแล้วจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ได้ขายมันมันได้เฮงปังๆนะ
คือปวดน้ำปั่นเลย
ขายทางน้ำอ้อยและก็น้ำส้มน้ำพี่น้องเนาะ
โอ้ยแต่ขายแล้วเจ้าอ่อยประมาณ
อาชีพแม่ค้าก็เป็นโอ้ผู้ลังคนก็นอนอยู่ผู้แม่ค้าขายไอติมสลบ
อยู่เทิงเถียงพู้นบ่
<laughs> แท้เมื่อคืนก็พากันนอนนำกันพี่
น้ำอ้อยสดๆนะพี่น้องเดี๋ยวออกจากสวนมันมันแดดแล้วก็ตัดมัดหนึ่งแล้วก็อีเบิดเพราะว่าจะใบ
อู
อื้
ย
ม
ขาย
เด็ดหัวรับตับไม้
แดดอีหลีอีหลอ
มันแดดเถอะ
ป้าดบริหารขายเครื่องบักหลายเนาะงานบักใหญ่ไปพี่สิพาเลาะ
อันใด งานบักใหญ่แต่ว่าเจ้าของน่ะห่อไว้อยู่ <laughs> ก่อนอื่นเด้สวรรค์นี่
คำคำเขาจะมายิงปืนเนาะบอกเออ
แม่นบ่ อ้อ คืออยู่เดะพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาจะมายิง
<coughs>
อุ้ยลายหาดนี่เลยเนาะ ตั้งแต่ขางมอลำเรื่องผมก็มี
อืม ลามมาเรื่อยๆแน่
โอ้ยบ่เคยคิดว่าหานขายเครื่องสิหลายปานนี้
อ้าว หมอลำเรื่องมาก็ร้านขายเครื่องก็ต้องหลายอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าวงใหญ่แบบขนาดใหญ่เลยเนาะ
เพราะว่าแถวบ้านเรายังบ่ทันมีเทื่อว่าที่จะเอาวงใหญ่ขนาดนี้มาลงเนาะ
แม่นใหญ่แบบหลายคนก็ถามว่าอันหมอลำเรื่องนะ หมอลำเรื่องคือหยังว่าซั่นเฮาสิบอกว่าแนวใดอันยับเข้ามาห่มพี่
หมอลำเรื่องคือหยัง ก็คือ
ก็คือหมอลำน่ะแหมพี่น้อง
อ่าหมอลำ <chuckles> หมอ
ทางฝั่งไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใดก็บ่รู้แต่ว่าทางฝั่งอีสานเขาเจ้าก็เอิ้นว่าหมอลำแม่นบ่
หมอลำเรื่องต่อกลอนเนี่ย
ลำเรื่องที่เขาลำแบบโอ้ย
แม่นบ่
พี่ไส้เอ้ยหยังประมาณนั้นเด้พี่น้อง
เป็นหมอลำเรื่องต่อกลอน หรือว่า
การ
อ่า ทางไทยก็ เราก็เอิ้นบ่ถูกเนาะ
เนาะเจ้าก็ก็บ่รู้ว่าเฮ็ดไรเฮ็ด
เออ
เอฟ ซี มาเม่นว่าลำเรื่องคือหยังว่าซั่น ก็หมอลำน่ะสวรรค์อธิบายบ่เป็น
หมอล ทางไทยก็น่าจะแม่นหมอลำเรื่องต่อกลอนนะ
เขาเจ้าถามว่าหมอลำน่ะราคาเท่าไหร่ราคาเจ็ดหมื่นพี่น้อง
เจ็ดหมื่นบาท
เจ็ดหมื่นบาทเนาะเป็นเงินบาทเจ็ดหมื่นบาท
โอ้โฮวงใหญ่เวอร์วังอลังการเนาะพี่น้องเนาะ
บริหารขายเครื่อง
ก็ลามออกไปทางนอกพู้นแหละพี่น้อง
อุ้ยอันนี้คืออันล่ามอมผูแล้วก็สุดพูเลย
ออกไปพู้นเนาะ
จนหอดอันจนคายจนหอดขางหมอลำ
เธอสิย่างไปบ่คะ
บ่ได้ยากนะคะเดี๋ยวไปเอารถก่อนพี่น้องเมื่อหาผ่าให้คุณอามาลาก่อนค่ะเราสิมาจัดอันคล้ายๆคืองานแต่งกับบ่
สิขายงานแต่งบ่
บ่ฮู้เดี๋ยวถามเบิ่งเราเฮ็ดซุ่มเฮ็ดซุ่มอยู่จังไปเบิ่งว่าเราเฮ็ดซุ่มจังไดปะปะ
โอเคซะ เนาะพี่น้อง ไป
เขามาเอาอยู่เฮือนปะรวยพี่น้อง
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เด่นสองผืนเพราะสีขาว สีขาว
สีขาวอยู่น้ำเรา
เราออกบ่
อืมสีขาวมันอยู่เฮือนอันนี้คือไม่ใช่ฟ้า
นางสิจัดงานแต่งนี่เฮ้ยดอกไม้บ่เอาบ่เฮ้ย
บ่อันนี้ไว้แต่งหันของป้าป้าเนี่ยเอาไปบ่ได้นะคะ
แม่นบ่
แม่นเพราะว่าอันนี้คือเครื่องแต่งหัน
อ๋อเครื่องแต่งงานแล้ว
พากันขี่รถจักรมาเด็ดพาบ่เอือเปลี่ยนชุดเลย
แดดกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
อย่าว่านะว่าคำมาแล้วฝนสิตกเอาอันนี้
ว่าไป
ถ้าไปเบิ่งว่าซุ่มเราสิเป็นจังตอนนี้แดดเที่ยงผ่านเรายังมางมเห็ดซุ่ม
แล้วยังอันใช้กรุ๊ปเสียงยังอันกระทึกเฮ็ดอันซุ่มอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวบ่เอื้อก็สิมาเปลี่ยนเสื้อซะก่อนพี่น้องเพราะว่า
ป้า แม่น อันเว้ามาแล้วก็สวรรค์พ่อเบาเอือล้างสูตรตั้งแต่งานแห่บวชหน้าผู้ใดอันนี้มันคือความจริง เนาะแต่ละมือสวรรค์ก็อยู่บ้านอยู่แต่ว่าเราบ่ค่อยได้อยู่บ้านเราลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พูนพู้นแหละ
แม่นหนึ่งคือลงไปเฮ็ดเวียกอยู่อ่านาพวกอยู่วัดอยู่เทปูนเด้
อยู่วัด เนาะอยู่บ้านนาพวก แม่นก็เบิ่งเพิ่นตลอดอยู่แบบไปเฮ็ดติดไฟโซลาร์
เทปูนแล้วก็เฮ็ด
โซลาร์เซลล์อ่ะ
โซลาร์เซลล์ในสะพาน
ก็เป็นตะเมื่อยน้ำลาวอยู่เล่นหน้าเล่นหลังแต่ละมื้อ
อ่าสองสองบ้านนี่คือตลอดเด้อพี่น้องเพราะว่าหนึ่งคือบ้านหนองพวกสองก็บ้านหนองผือเนาะพี่น้อง
บ้าน แม่น
ก็ทางเจ้าภาพเพิ่นก็ให้ โซลาร์เซลล์มาในสะพานแล้วก็ไปติดให้เจซีเจเจี๊ยบด้วยเวลากลางคืนน่ะนะในสะพานน่ะก็ไปติดให้เห็นบ่ไปติดให้เพิ่นสามหลอด
อ๋อ อืมเห็นอยู่
เออ <laughs> งานหลายพี่น้องบ่แม่นว่าบ่บ่แม่นว่าบ่มาหากันต่างคนต่างไปบ่แม่นว่า
แม่นเนาะหลายคนก็ว่าอั่น มันเวียกไผเวียกมัน
เออเวียกไผเวียกมันบ่แม่นว่า
บ่ได้ผิดกันหรอกค่ะ
แนวใดก็สิไปแนวใดก็สิไปเนี่ยเราก็ต้องไปทางนี้
แม่น แบบคือเราคนเดียวนะมันแยกกันบ่ได้คือสวรรค์กับบ่แป๊บยังว่าเนาะ
บ่ เออ
คันคือบ่แป๊บอยู่บ้านสวรรค์ไปทางอื่นก็ยังได้อยู่แบบสิเด้
เพราะว่าเราต้องเอ่อ
เนาะ
เบิ่งงานทางพุ่นด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
และก็มื้อนี้ก็หาก็พ้อกันละค่ะ
เราก็พอกันในมื้องานนี่แหละพี่น้อง
ก็มื้อแลงก็สิพากันไปปูสาดเบิ่งหมอลำเรื่องนำกันจักหน่อย
แม่นบ่ปูสาด
เอา <laughs> จังว่าจักสิเป็นจังได๋ก็โปรดติดตามพี่น้องเอาอันนี้ออกไปให้นางก่อนเราเฮ็ดทางของไม้หัวจี้อยู่ปะปะปะ
โดย ไปเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อก่อน
โอเค แดดแห้งขนาดพี่น้อง ตอนนี้ยังถามเบาเอือเปลี่ยนเสื้ออยู่เดี๋ยวสวรรค์สิพาไปเบิ่ง <laughs> หมักม่วงใหญ่ <laughs> แต่ว่าตอนนี้อยู่เฮือนพ่อบ้านเนาะพ่อบ้านกะ พ่อบ้านอันที่หลายๆคนรู้จักหั้นแหละเนาะที่มักเล่าอ่ะเว้าม่วนนิสัยดีหั้นแหละ บ้านเรามีผลไม้พี่น้องทุกคนเดี๋ยวสวรรค์สิพาไปเบิ่ง เป็นตาอยากซื้อคักเป็นตาแซ่บกะดอก ความมันแดด <laughs> ไอ้ครับขอรักมักม่วงหน่อยเด้อ <laughs> เบิ่งติล่ะ นี่
พี่มาหมากซุกพี่
โบ
หมากซุกมาเพิ่มพี่
ขอจับหน่อยเด้อ จับซื่อๆก็ยังดี
จับไปจับมาขวัญรุด
<laughs> คนรุดเอาเลย
เออ
<laughs> ใส่
นั่นรุดแล้ว
ไม่ใส่
นั่นนั่นนั่น
<laughs> รุดแล้วสัตว์บ่เอื้อว่ารุดแล้วพี่น้อง เฮาบ่
นี่นะ
เฮาบ่ได้เฮ็ด
รุดแล้วนี่รุด
โอ้ยรุดกันหน่วยใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะ เบิ่งแหน่เฮือนเรานั่น ไอ้คำน่ะเราดูดูปลูกบักม่วงปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
หนึ่งสองสาม มันรุดแล้วนี่สวรรค์
เบิ่งแหน่ต้นซ้ำเนี่ยหมากใหญ่ตัวสวรรค์ไทยอยู่มื้อนี้จนจูดิน เบิ่งแหน่อีกต้นพี่
ต้น ต้นต้นนี้ได้สี่ลูกต้นนี้นะลูกใหญ่นี่ได้นี่นี่กำลังใหญ่
ผู้ ต้นใด อ๋อ
ตัวนี้หนึ่งสองสาม
กำลังเป็นแต่ว่าหน่วยนี่เป็นตาแซ่บแฮงเฮาสิมาขอซื้อก่อน
นี่ รุดไปแล้วพี่มาม่วงซุกพี่
รูดกันหน่อยๆนะ พี่น้องเบิ่ง
เธอ
ผู้เบิ่งแหน่หมักม่วงน่ะเป็นตาสะอ่อนก็แม่นอยู่ว่าบ้านเฮามีหมักม่วงคำ
กับมะม่วงค้ำนี่
บ่นี่บ่แม่นเออหมักม่วงคำแต่ว่าม่วงเจียคำอะไรนั่นนะ อ่ะสุดยอด
นี่นี่นี่มาเบิ่งเลยทั้งพี่นะ
ลิ้นลีลาหาสมส่วนบอนพอบรรเทาเดือดร้อนคิงเจ้าให้เราหาย บัดนี้ได้ก็อยากลักมักม่วงเขา เบิ่งในกัวดกแทะดกกว่า ผู้เจ้าเราบ่อยู่ได้นี่
เดี๋ยวเราไปอยู่กับกิโล
หักบ่กล้าเอาดอกเว้าซื่อๆ ผู้เอาบ่เอื้อเฮาบ่ได้เฮ็ดได้เจ้าปิดเองเจ้า โพแล้วสิให้
สิหาอย่างนี้ไปตีดออกไปกิน
โพคันอยากได้ก็เอาหน่วยใหญ่ๆผู้ใหญ่เราให้อย่าเอาแถวนี้นะ <laughs> โอ้ยเว้าลิ้นเว้าหัวโพแล้ว
เดี๋ยวเอาไปสู้เขาเจ้ากิน
โพโพโพ
นี่นี่เอา
อยู่หน้าก็มียายายามื้อหน้าจังมาเฮ็ดคอนเทนต์กินมะม่วงอยู่พี่
เอาอีกแล้ว
หยุดหยุดหยุดอย่าปิด
มึงนี่มันซุกสิเบิดเลยเนี่ย
ไปเมื่อเมื่อ กะสร้างมันอย่าปิดพอแล้ว
นี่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  มึงนี่มันซุกนี่
อืมเบิ่งในบักม่วงสุกกะสร้างมันนะ
จำดินมาก
เราสิหายเฮา
ได้หาลูก
เฮาบ่ได้เฮ็ดเด้อ
หาอีกทีเยอะเลย
เอ้ยข้ามคลิปเดี๋ยวเฮาฝากบอกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อเฮาขอถ่ายคลิปซื่อๆบ่เอื้อผู้เป็นคนปิด <laughs> ต้นบักหลายๆต้นมื้อนี้ผู้ เป็นหมักม่วงต่อนะบ่
ม่วงเสียบยอด
อืมมันเป็นไว้เนาะ โอ้
เปลี่ยนสูตรเลยพี่น้อง
อยากเลย
อยากลงบ่
เจ้าคือบ่หาหมวกใส่ในโคตรแดดเลยนะ
หมวกบ่มี
หมวกบ่มีอีกแล้วป้าป้าออกหน้าไปเบิ่งซุ่มอำมาลาฮอดหน้าแล้วพี่น้องผู้
ได้บักม่วงพี่น้องอันนี้สิมาซับให้ทางอัน
ทางเอฟซีทางฝั่งไทยเนาะ
เอฟ ซีทั้งทางไทยเนาะพี่น้องเพื่อว่าเพิ่นฮ้อนๆเนาะอยากกินส้มกินหยังก็เลยว่าเอาบักม่วง
แมน
เจ๊ค้ำนั่นแล้วพี่น้อง
<laughs> แล้วแต่งานนี้เฮาบ่เกี่ยวเด้อบ่ บ่เอื้อไปสเตียวมา เบิ่งเนี่ยไปเบิ่งซุ่มแล้วติล่ะผู้ บ่พี่ ไปยัง เดี๋ยวนางเสียรถไปเก็บ
ซุ่ม
ฮะ อย่าคือเสร็จงานแต่งนี่แหล้วเนาะ มื้อแลงเฮาสิบ่ได้ผัวบ่ซั่นนี่ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง เบิ่งจากเราเช็ดซุ่มวิธีใดผู้ โค้งห่าง อันนี้โค้งแล้วเฮ็ดสามประตูอุ๊ยเฮาเตะอันนี้ สามประตูเลย เนาะแต่ว่าคำคือคือสิมีแขกมีคนฝุ่น สายสัมพันธ์บันเทิงศิลป์พี่น้องเป็นตายักยาวคือหยังนี่ ยาวๆก็คือสิมือแรงพุ่นแหล้วเนาะ หมอลำมาเมื่อกี้นี่ ไอ้ไอ้ขอหมอลำแน่ไอ้เราบอกว่าแป๊บหนึ่งมันยังแดด <laughs> มือแรงได้ไปซ้อมเนาะคุณยิงเอ้ยเนาะ มือแรงน่ะไปส่วนเราลำเฮตีขึ้นไปทำเวทีแล้วเฮ้ย มาไล่กับพร้อมแล้ว ดอกกระโดน
อุ้ยวันนั้นน่ะติลูก
เอาของคอสิเป็นหยัง
เพื่อแม่ได้อลูกเด้อ
หึ
สบายดีพี่น้องเพื่อแม่ได้เด้อ
<laughs> เพื่อแม่ในเด้อสนะ <laughs> บัตรสิว่า <laughs> ก็เดี๋ยวว่าสิเว้า
ก็ได้เอาดอกอย่างอื่นดอกกระโดด
อืมเอาดอกกระโดนหายากนะ
โอ้ยมันก็งามได้ร้อย
มันพอเก็บแล้วตอนนี้มันเหี่ยวไปแล้วมันแดดแล้วเก็บบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ยว่าไปเนาะค่ะ ทางเทิงก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ บ่เอื้อมาแล้วก็เราก็จัดการเองแล้วว่ะ
พอแล้วพี่จ้า
ห้ามบ่เกี่ยวเด้อ <laughs> เฮาสิกินน้ำซื่อๆ เนาะ
เหือย่อยเหือย่างอะไร
อ่าหย่อยหยังเป็นตาแซ่บคัก
เดี๋ยวจะให้เจ้า
โอ้นอแล้วมันเป็นจังใดเจ้าคือเป็นแนวใดเจ้าคือทรงหงอยแท้ ให้เจ้านั้นบอกอีแม่
บอก
<laughs> <laughs> หันก็มาแต่หือเถียงสวรรค์พี่น้อง ตอนนี้ก็จะเข็ดอะไร สิพาเลาะแถวนี้แหละจ้าเนาะหลังจากที่แขกคนเมื่อเบิดแนวอยู่แนวกินเฮาก็สิเหลือแต่ต้มโคยนี่แหละค่ะ
ต้มโค้ยก็เอากุ้งแค่นี้แหละต้มโค้ยนะ
ต้มกระดูก
เลือดกระดูกจากกระซอยรถลูก
เอาไว้กินมื้ออื่น บ่แล้วเอาไว้กินมื้ออื่น
แม่น่ะแดดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แดดก็เศร้าเฮาก็แดดคือกันจนเหงาโพดโพว่าแดดเนาะ
เผาหนังพี่น้อง
ทีมงานแม่ครัว
มือตาจะบุกขึ้นแล้วพี่น้องแดด ตาทั้งอยากรับทั้งอยากยัง
อดอ้าวหลายคนก็ว่าว่าสวรรค์มันเอียงก็ว่าจมเมื่อยเมื่อยคนอื่นบ่เห็นจมว่าซั่นเขาก็จมคือกันแต่ซุมเจ้าบ่ได้ยินเนาะป้าจมไหมป้า
แม่น โอ
ป้าจมดูป้า
้ยจนเพลีย จมเมื่อยพี่น้อง
อืมอ่ะป้าจม เออ
แด
แต่เออ
ด พี่น้อง
คนทำงานน่ะว่าซั่นแต่ละคนน่ะเขาบ่ได้จมว่าเมื่อยจมค่ะเออบ่ได้มีแต่สวรรค์เออ
มันฮ้อนลูกเอ้ยบ่ได้เมื่อยดอกมันฮ้อน
มันแดดมันฮ้อนพี่น้องโอ้ยนางก็บอกไปสั่นแหละพยักด่าก็ด่าโลด <laughs> เอาซุมื้อนี่ก็ด่าอยู่รู้สึกว่าคันถึกด่าแล้วจังแม่นมีความสุขคักอันนี้คือแผนกครัวหนังครัวงัวน้อยตัวหนึ่งมื้อเช้านี่แต่ว่าเบิดได้แหละเหลือแต่โคยกับหนังแขกมามื้อแลงก็สงสัยสิยำหนังยังสิมีแขกมาอีกอยู่เด้อู้เหยียบขี้เถ้าจังว่าอันนี้เป็นปิ้งปลาอืมแต่ว่าเขาหมอลำเหลืองก็ย่อแล้วเนาะย่องแต่มื้อคืนมื้อเช้ามื้อเพลมื้อแลงอีกมื้ออื่นเช้านำบ่จักอันนี้คือปิ้งหัวปลา
โอ้ย มื้ออื่นเช้าก็ได้ย่ออีแหละลอยเอ้ย
แม่น
มื้อแรงนี่ก็เอาจุนี่แหละเอาเขาไว้
แม่น
มาย่อมื้อแรง
ฮ่าฮ้อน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 และพี่น้องจ้าตอนนี้ก็มาฮอนเฮือนฮอดซานแล้วก็ตกแต่งกับแหละเบาเอื้อสิเป็นคนไปตกแต่งแดดแดดห้องหมายหัวจีแล้วยังใส่กุ๊บโลอยู่พวกมาวันนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวเฮาเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะลาแล้วสบายดีเด้อ